สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนอาทิตย์นี้เรามีแดดนะคะ ฟังเสียงนกร้องค่ะ เหมือนนกเขาบ้านเราเลย น้องแจ็คนอนอยู่บนโต๊ะ แดดอุ่นๆ หุยแดดดีมากค่ะ เพราะว่ากบมีฝนมาทั้งสปริงเลยนะคะ อย่างที่กบบอกปีนี้หน้าสปริง ตอนนี้กบก็ เอ่อ ไม่ใช่กบสิ ตอนนี้ที่ยุโรปก็เข้าฤดูร้อนเต็มตัวแล้วนะคะ เราก็เลยมีแสงแดด มันใช่เสียงนกเขาไหมคะทุกคน หรือนกพิราบ เออ ดูค่ะ เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่มีแสงแดดทุกคนดีใจกับกบไหม กบจะได้ทำสวนแล้ว เออ กบสงสัยอยู่ต้นหนึ่งค่ะ เดี๋ยวกบพาไปดู นี่ค่ะ ต้นนี้ที่กบสงสัย ที่กบบอกประจำเลยว่ากบมีบวบ แต่ทำไมมันออกมาเหมือนแตงกวาคะทุกคน ดู อันนี้เขาเจอฝนเนาะ แล้วก็ไม่รอด เจอแต่ฝนแต่ฝน อ่ะ ดึงทิ้งซะเลยเน่าเลยเนี่ย เห็นไหมคะ ดูใบ ไม่ใช่ประเทศดูไบนะ ใบผัก ดู อันนี้ก็เน่า น่าจะเป็นใบเน่า ฝนมันตกบ่อยนะคะ ทำให้ผักเรามันไม่สวยเลย โอ้ย เอาทิ้งทิ้ง กบว่ามันเป็นบวบ แต่ทำไมมันออกมาหน้าตามันเป็นแตงกวาคะทุกคน หรือมันต้นแตงกวา ดูออกจนถึงยอดเลย อีหยังวะ เดี๋ยวกบไปดูกล่องก่อนกบว่ามันเป็นกล่องของบวบนะ โอ้ย กบดูผิดค่ะ แตงกวาจริงๆด้วย โอ้ย ก็ดูในรูปเนาะ นี่ล่ะ อ่านไม่ออกดูสิ ภาษาอะไรเนี่ย ภาษาเยอรมันเหรอคะ โอ้ย เห็นรูปก็คิดว่าเป็นบวบ ไงล่ะ สวยเลย โอ้ย ดู แตงกวาเลยเนี่ย เพราะว่ากบมาจับตรงนี้ดูอะ มันไม่เรียบ มันเป็นน้ำหนาม โอ้ย เป็นตะนายแท้ ว่าจะกินหยอดบวบสักหน่อย กลายเป็นว่าเธอเป็นแตงกวา โอ้โห ดกมาก โอ้ย เดี๋ยวไปดูต้นอื่นกัน ต้นนี้ก็น่าจะเจอแดด เดี๋ยวก็ไป อ่ะ จะได้โตๆกันลูก โอ้ย วันแรกที่มีแดดเนาะ ทีนี้แหละจะได้สวย นี่ต้นนี้ อุ้ยต้นนี้ก็โตเลยนะเนี่ย อุ้ย โอ้โห นั่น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  มีลูกออกมาแล้วนี่ นี่นี่นี่ เฮ้ย ต้นนี้ชัวแตงกวา ดูพริกต้นนี้ กบว่าจะต้องถอนทิ้งแล้วมั้งนี่ นี่ดอกฟันสิงโต เอ้ยต้นฟันสิงโต นี่อีกต้นหนึ่ง โอ้ยเขาเจอฝนหนักนะคะ ฝนแล้วก็ช่วงกลางคืนมันอากาศมันเย็น ผักมันก็เลยไม่โต นี่ วันนี้แหละเจอแสงแดดสมใจ ให้ดูกุหลาบค่ะ ทุกคน กุหลาบที่กบปลูกใหม่ ได้น้ำฝน นี่ยอดยอดใหม่แทงออกมาแล้ว ทุกช่อเลยดูค่ะ เนี่ย ดูเราจะมีดอกกุหลาบที่แบบหนามาก อันนี้ก็เกิดใหม่ เกิดใหม่ อุ้ย นี่เป็น เป็นช่อๆเลย นี่ โอ้ย นี่อีกนี่ ปลูกแป๊บเดียว สวยมาก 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 สวยมากต้นนี้ ต้นนี้เขาก็ออกดอกแล้วนะ แต่เขาเจอฝนดูสิคะ เละเทะตุ้มเป๊ะ เดี๋ยวดึงทิ้งก่อน อืม โอ้ ดูค่ะ เจอฝน กำลังสวยเลย นี่มะเขือเทศครั้งนั้นที่กบลง ปุ๋ยน้ำหมักนะคะ เนี่ย ถังปุ๋ยน้ำหมักเนาะ ดูค่ะ อวบแล้วก็ใบใหญ่ต้นใหญ่ขึ้นมาเลยนะคะ หืม เขาก็เจอทั้งอากาศแบบนั้นแหละค่ะ อากาศฝนตกหนักแล้วก็หนาวดู แต่เขาก็เกิดสวยนะคะนี่ หืม ใส่สองต้นในหนึ่งกระถางเลยค่ะ กลัวตาย โอ้ต้นนี้ใหญ่มาก กบไม่ได้ออกมาดูเลยนะคะ เพราะว่าฝนมันตก เดี๋ยวต้องทำความสะอาด อุ้ย เขาโตแล้วค่ะ ทำไมมะเขือเทศมันไม่มีความเลื้อย หรือว่ามะเขือเทศปีนี้จะเป็นมะเขือเทศ พุ่ม ไม่ใช่มะเขือเลื้อย อืม สวยมากเลยอ่ะ น้ำหมักเขาดีนะ น้ำหมักต้นตำแย สวยจริงๆ มาดูคุณสามีค่ะ วันนี้ มีแดดเนาะ ก็เลยลงมือทำความสะอาดเล้าไก่ค่ะ เพราะว่ากบไปเก็บไข่วันนี้นะคะ กบเห็นตัวไลนะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่หมัดไม่ใช่เห็บเนาะ ไลไก่นะคะ มันอยู่ที่ไข่ สามีเลยต้องทำความสะอาดนะคะ เอาดินออกด้วยค่ะ ดินที่มีขี้มีอะไรออกด้วย ถ้าปกติถ้าเออไม่ใช่อากาศ ถ้าเกิดปกติว่าดินมันแห้งเราก็จะกวาดเนาะ ตอนนี้ดินเปียกสามีก็เลยจะขุดเลยค่ะ ไปซื้อไม้มาแล้วค่ะ อันนี้เป็นไม้ที่ใส่กับเล้าไก่นะคะ เห็นไหมคะนี่ สำหรับม้าสำหรับแฮมสเตอร์ด้วย ใช้เยื่อไม้ตัวนี้แหละค่ะ นี่ เราก็จะลองก้นให้ไก่นะคะ เสียงเพื่อนบ้านเด็กน้อยออกมาเล่นกันแล้ว นี่ค่ะที่กบบอกว่ามีดอกไม้ นี่ยังไม่บานนะคะเนี่ยยังไม่แตกเลยนะเนี่ยเนี่ย โอ้ยปีนี้กบได้เยอะเลย เป็นพุ่มใหญ่เลย พอดีเลยเจอแดดอุ้ยสีขาว ขาวเขียวนี่คือยังไม่บานเต็มที่ ถ้าเกิดว่าบานเต็มที่จะเป็นสีขาวแบบขาวขาวนะคะ อย่างอย่างตัวเนี้ยเนี่ย ตัวเขียวนี่คือกำลังอ่อน สีขาวนี่คือเต็มที่แล้วแก่แล้วนี่ อู้ช่อใหญ่มากอู้ไก่ก็ไม่กล้าออกจากเล้า <laughs> คนก็ยืนขวางไก่ขวางทางเล้าไก่ ดูผักของกบค่ะ เดี๋ยวพาไปดู ดูว่าจะพาปลูกผักสักหน่อยปีนี้ คงไม่ได้ปลูกแล้วแหละค่ะ แปลงว่างเลย ดูมะเขือ ดูมะเขือต้นนี้ที่หนีอันนี้มาได้ <laughs> กลายเป็นต้นมะเขือไม่มีลูกเลย อะไรเนี่ย มีแต่ใบ พันดูใบ โอ้โห ฝ่ามรสุมอากาศเย็นฝนตกน้ำน้ำน้ำชุ่ม เลยมีแต่ต้นอวบๆแม่เหมือนต้นผักผักบุ้งเลย แต่ไม่มีไม่มีลูกค่ะ <laughs> โอ้ยอะไรนี่ต้นนี้นี่ ล้มละเนระนาด เกิดมั่วตัวไปหมดเลย เกิดมั่วไปหมดเลยเนี่ย <laughs> พันธุ์อะไรเนาะไม่น่าจะได้กิน แต่ต้นไอ้นี่สวยนะ เขาเรียกอะไรเนาะต้นโรสแมรี่สวยมาก ใบอ่อนๆทั้งนั้นเลยเนี่ย ทนหนาวมากเลยนะนี่พวกนี้เป็นต้นข้าวนะคะ ข้าวสาลี ที่กบโรยให้ไก่ไม่ใช่หญ้านะเนี่ย แล้วเม็ดมันเหลือ ตอนที่เอาปล่อยไก่มาเลี้ยงอะ่ะ นี่อืมหรือว่าจะปลูกต้นกระเพราดี โอ้เช็ค
Okay, nothing.
อ่ะ เช็คตัวไก่ดูว่ามีไรไหม ไม่มี
Good, good, good.
อืม
Mm.
<laughs> พี่ใหญ่ค่ะพี่ใหญ่ เอ๊ไปข้างนอกไปพี่ใหญ่ไป มาได้มามาได้มา อืม นี่ค่ะดิน มันแฉะไปหมดเลย ต้องขุดแล้วเอาไปทิ้ง ข้างนอก
For the roses, I think better.
สามีตัดต้นไม้ ตัดเกลี้ยงอีกแล้ว นี่เป็นงานยามบ่ายค่ะหลังกินข้าว โอ้โห อือหือ เหลือตรงโน้นนะคะยังไม่ตัด งานของกบคือปลูกพริกค่ะ ปลูกพริกลงกระถางแล้ว เดี๋ยวก็จะกวาดพื้นมะเขือเทศก็เด็ดพวกหญ้า ออกหมดแล้ว ดูค่ะซอเรส กำลังแตก ดูอีแมว <laughs> นู่นค่ะขยะของกบจะต้องเอาทิ้งทั้งหมด งานสวนค่ะงานสวนเหลือตัดแต่งกิ่งกุหลาบค่ะ ดอกที่มัน เอ่อแห้งๆใบที่มันเป็นอย่างนี้ค่ะเป็นเชื้อราจากฝน เนี่ยดอกที่แห้งๆแบบนี้เราก็จะตัดทิ้ง กำลังบาน แดดแรงค่ะวันนี้ยี่สิบสี่องศา หลังบ้านมีคนมาขี่ม้าด้วย โหเมื่อเช้านี้รถ เอ ที วี มอไซค์ เยอะแยะไปหมดเลยวิ่งเสียงดังมาก ให้ดู สามีตัดทำความสะอาดตรงนี้หมดแล้ว <laughs> อะไร ดูค่ะ ทำความสะอาดหมดแล้วเนี่ย นี่เป็นมุมขยะขยะชีวภาพนะคะนี่เขาเรียก ปุ๋ยหมักเออ มุมปุ๋ยหมัก ดินตรงนั้นน่ะมันหมักหมมกันแบบเนี่ยตรงเนี้ย ตักออกมาโอ้ยอย่างนั้นเลยดินอย่างดีเลย เดี๋ยวลืมนะนี่ ทำความสะอาดแล้วลืม เรียบเลยค่ะตรงนั้นน่ะดินก็ดี นี่ไก่มาเขี่ยแล้ว เนี่ย มันเป็นปุ๋ยหมักพวกไม้พวกนี้มันผุ ไม้ที่เราตัดพวกนี้เศษหญ้า อันนี้เอาไว้เผา เผากิ่งไม้ แต่ว่าพวกนี้เอาไว้ทำฟืน เดี๋ยวอันนี้กบจะเอาไปผลิตเอาไปออกแบบทำเล้าไก่ ดูสามีกบตัด ตัดหมดเลยนี่ ยังเหลือตรงนั้นอีกนิดนึง นี่นะคะ ผลงานของวันนี้ค่ะ ตอนนี้ก็หกโมงแล้วนะคะ ยังไม่จบนะ แต่ว่าทำทั้งวันแล้วค่ะวันนี้ เกลี้ยงหมดเลย เห็นไหมคะ เนี่ยมุมดอกไม้ที่เห็นตอนเมื่อเช้าเนี่ย ตอนนี้โล่งละ ตรงนี้ยังไม่เก็บนะคะนี่ <laughs> นี่ด้วยนี่ มุมนี้ยังเอาไว้ทีหลัง นี่นะคะ เล้าไก่ อันนี้คือเศษมันเหลือก็เลยโรยไปที่ดินเลย โรยไปข้างล่าง ในบ้านของไก่ ดูค่ะ <laughs> หนามาก โอ้โห อันนี้ลงแป้งลงน้ำยาฆ่าเชื้อ ลงผงฆ่าฆ่าไรฆ่าอะไรหมดแล้วนะคะ โรยแบบหนามาก กะว่ายาวถึงหน้าฝนหน้าหน้าอะไรนะ หน้าหน้าหน้าร้อนหน้าหนาว เออ โห เดี๋ยวได้ย้ายแผ่นนี้ได้ทำความสะอาดตรงนี้ใหม่ เพราะว่านี้เป็นวันแรก มันก็เลยยังยังทำได้เป็นแค่บางส่วน แล้วมันก็เย็นแล้ว ดูค่ะยังรกอยู่เลย เนี่ยรกอยู่เลยเนี่ย นี่คือขยะ ขยะ ขยะ ตรงนี้ยังไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นเนาะ เราว่าเราจะไม่ทำ เอ่อ ไม่ลงผักนะคะ แต่ทำความสะอาดอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวกบก็มาทำความสะอาด กบจะไปทีละโซนนะคะ อ่า พรุ่งนี้กบจะไปลงโซนโน้น กับ กับกวาดโซนนี้ นี่ค่ะ เก็บของเข้าบ้าน เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้กบก็ทำความสะอาดเรื่อยค่ะ มาทีละจุดทำตรงโน้นเสร็จกบก็จะมาทำตรงนี้ คิดว่านับจากนี้ก็แดดทุกวันแล้วล่ะค่ะ กบก็จะเริ่มทำความสะอาดไปวันละนิดวันละหน่อย ลูกไก่มีความสุขมาก ได้เคลียร์ กอดกอด ตรงนี้เมื่อก่อนเนี่ยมันสูงมาก หญ้าสูงมาก ตรงนี้เราก็มาตัดจนเราสามารถเดินได้ ทางที่น้องซูซี่เดินเนี่ย เมื่อก่อนก็รกรก ดู ทำไอ้รั้วเราขาดเป็นทางเดิน คาบาเล่ ดูข้างข้างสวนข้างเนี้ย สามีกบก็ตัดนะคะ ตัดเป็นร่องสามารถเดินได้ ตอนนี้กบก็ไปเก็บลูกอันนี้กินอีกแล้วค่ะ เย็นนี้ <laughs> Red Currant นะคะ อืม ดูฝั่งนี้สิ นี่ ออกหมดแล้วนี่ สีชมพูมาแล้วนี่ เก็บก่อนนะคะวันนี้ เสียงเด็กๆเขาเล่นกัน เยอะค่ะเยอะ มันต้องอยู่ข้างล่างนู่น ดูมองไปนู่น ตรงนู้นน่ะ อึมครึมเข้ามาอีกแล้ว แต่ไม่ไม่ตกหรอกค่ะ มันแค่มืดมืดเพราะว่าเมฆฝนมันเยอะอยู่ แต่มันก็ไม่ตกเนาะ ต่อจากนี้ก็องศาความร้อนก็ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า แล้วนะคะทุกคน กบก็จะได้ทำความสะอาดสวนแล้ว เสียงเหมือนดีใจมาก ดูค่ะ อันนี้แหละค่ะ ที่จะเอามาใส่นะ <laughs> ได้เยอะเลยนะคะ อ้าว อะไรใหญ่ โหยมาขอกิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาสีแดงไปแล้วกัน ไก่นี่ตาบอดสีหรือเปล่านะ แดงกับชมพู อ่ะ แหม มีอยู่ตัวเดียวนี่แหละค่ะ ชอบกิน ชอบเดินตามมาขอ ไม่รู้ว่ามีใครชอบกินเหมือนกบไหมนะคะเนี่ย เปรี้ยวๆ ใส่พริกเกลือแบบซาดิสซาดิสเนี่ย <laughs> แฟนกบยังส่ายหน้าเลยนะคะ <laughs> อะไรนี่ตัวนี้กินไหมหืม เห็นถือกระบะไม่ได้ ชอบมาขอกัน อ่ะ กินไหมเนี่ย ไม่เคย ไม่เคยเห็นเขากินนะตัวเนี้ยอ่ะกินไหมลูก ไม่ได้ไม่ได้ใหญ่มาชวนอ้ายใหญ่มาแย่งกิน อุ้ยหอมจังเลย ไม่รู้ว่าบ้านใครทำบาร์บีคิว โอ้ย หิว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 เลย หิวหิวหอมหอมน้ำลายไหลเลย แต่เราไปกินของเราอันนี้ดีกว่า วันนี้กบก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะทุกคน บ้านอาจจะรกๆหน่อย สวนก็จะรกๆหน่อย เสียงเสียงเด็กน้อยเพื่อนบ้าน อ้านั่นไงบ้านบาร์บีคิวเห็นแต่ควันอยู่นั่นน่ะ เนาะ ฮ่าฮ่าฮ่า หอมเชียว อ๋อ กินบาร์บีคิวหกโมงเย็น หกโมงเย็นดูสิคะทุกคน แดดเปรี้ยงเลยค่ะ นู่นแหละสี่ทุ่มค่อยเข้าบ้านกัน เมื่อวาน เมื่อวานกบก็สี่ทุ่มเข้าบ้านอ้อยเป็นไงล่ะบ้านเรา บอกแล้วว่าแมวตัวเนี้ยเอาแมวบ้านนี้ชอบนอนบนกระดาษ ใช่ครับ ผมเองครับ ผมเป็นแจ็คเองครับ ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย